Would you like to share your lunch with me? I'd surely be delighted to be the one you give the last hello to. That's alright.
ให้ใจไปเท่าไหร่มันก็ไม่เคยพอ ก็ยอมให้เธอทั้งหมดทั้งๆที่ไม่เคยยอม ทำเพื่อเธอทุกอย่างแต่เธอนั้นไม่เคยมอง ซึ่งแม้เธอไม่เคยสนใจ แต่ยังพยายามที่จะลอง ลองที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนอีกคน ยอมที่จะเสียงยอมที่จะเจ็บยอมลบทุกที่และทิ้งในตัวตน แต่ทำไมเธอถึงไม่เคยแคร์ความรู้สึกฉันหน่อยก็ไม่ได้ เธอทำร้ายฉันคนที่เรียกว่าแฟน หรือเพราะฉันนั้นมันยังไม่ใช่ หรือมีคนใหม่ที่เข้ามาแทนที่ฉัน ความเป็นจริงมันยิ่งขอต่อย้ำให้มันเจ็บให้มันช้ำอยู่อย่างนั้น และเธอเดินไปโดยที่ฉันไม่อาจที่จะรั้งเป็นความเจ็บช้ำที่มันรู้สึกว่าในใจลึกๆมันคงยังรักอยู่ แต่ฉันก็รู้เธอคงไม่กลับมา ฉันแค่อยากรู้ว่าเธอนั้นเป็นยังไงเธอสบายดีไหมเมื่อไม่มีฉันที่คอยอยู่ข้างๆตอนนี้เธอมีคนที่ดูแลใช่ไหม อย่าโทรไปแล้วบอกว่าโคตรคิดถึงแต่ทำได้เพียงต้องข่มใจไว้ ตอนนี้เธอคงมีความสุขกับแฟนคนใหม่ที่เข้ามาใช่ไหม แต่ช่างมันเธอเป็นเพราะฉันเองที่ลืมเธอไม่ได้ หัวใจมันลงลงไปและฉันเก็บขึ้นมา เพราะมันคือสิ่งที่ฉันเป็น มีคนมากมายที่ผ่านเข้ามา แต่ฉันนั้นก็ทำเหมือนว่าเยาเย็น คงเป็นเพราะฉันเองที่ยังฝังใจ ยังลืมเธอไม่ได้ นั่นแหละคือประเด็น ไม่ต้องเป็นห่วงว่าฉันจะไปลาวี ฉันเข้าใจเธอดี ตั้งแต่ที่เลิกกันไปก็ไม่ได้ข่าวอะไร นี่มันก็ผ่านมาเป็นปี แต่สิ่งที่ยังอยู่ในใจยังไม่เคยหายออกไป คือภาพของเธอที่ยังจำ และลืมไม่ได้สักที